สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูก้อยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยที่ 2 ตัวฉันนะคะ เรื่องใบหน้าของฉันนะคะ ถัดไปเด็กๆมาดูซิว่า ข้อควรระวังเกี่ยวกับใบหน้าของเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องรักษาอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูรูปที่ 1 รูปที่ 1 คืออะไรลูก ตาใช่ไหมคะ ตาของเรานะคะ เด็กๆเอามือไปจิ้มตาได้ไหมคะไม่ได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะถัดไปรูปที่ 2 รูปที่ 2 มีอะไรบ้างนะคะ มีจมูกนะคะ ต่อไปมีรูปอะไรอีกคะ มีรูปอะไรอีกลูก มีหูใช่ไหมคะแล้วก็รูปอะไรอีกคะลูก รูปอะไรคะ รูปปากนะคะถัดไปเด็กๆดูนะคะ ว่าระหว่าง หู จมูก ปากนะคะ สามอย่างนี้สิ่งที่ไม่ควรเอาไปใส่ในหู จมูก ปากนะคะ มีอะไรบ้างเด็กๆดูสิคะลูกด้านล่างนะคะเห็นไหมคะที่เป็นสีสีเม็ดเล็กๆคือลูกปัดใช่ไหมคะแล้วอีกอันนึงคืออะไรลูก อีกอันนึงคือเม็ดทรายหรือกรวดนะคะ ที่เป็นเม็ดเล็กๆเราไม่ควรเอาไปใส่สิ่งที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายนะคะ เด็กๆมาดูถัดไปค่ะ ถัดไปนะคะ การดูแลรักษาใบหน้านะคะ การดูแลรักษาใบหน้าของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มีอะไรลูก มีสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าเราต้องทำอะไรบ้าง ดูสิคะรูปที่ 1 เด็กๆต้องทำอะไรลูก ล้างหน้าใช่ไหมคะต่อไปรูปที่ 2 รูปที่ 2ทำอะไรคะลูก เราต้องเช็ดหน้าให้แห้งนะคะถัดไปรูปที่ 3 รูปที่ 3 คือการทาแป้งนะคะ การทาแป้งถัดไปเรามาดูใบงานนะคะ ใบงาน หน้าที่ 21 นะคะ เด็กๆดูซิว่าเขาบอกว่าให้เด็กๆใช้ สีนะคะ ขีดทับรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ ถัดไปใบงานที่ 23 24 นะคะ เด็กๆดูซิว่ารูปภาพ ไหนที่เหมือนกันนะคะ อีกใบงานหนึ่งเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ใช้เศษวัสดุธรรมชาตินะคะ ตามบ้านเรือนของเราว่ามีเศษวัสดุอะไรบ้าง แล้วให้เด็กๆนำมาตกแต่งในใบงานให้เป็นรูปใบหน้านะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ